โอเคครับ ตอนนี้ คุณพ่อนะครับ เมื่อวานคุณพ่อเขา กำจัดออกไปแล้ว2 บ่อคนเดียวนะครับ ลากออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ลากออกมาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ คุณปู่
ยังไหวยังไหวยังไหว
ยังไหว กราบสวัสดีครับ วันว่าง Channel นะครับ EP 2 ซึ่งเรากำลังจะจัดพื้นที่ตอนนี้ทางต้นคลิปไปก็ ดำเนินการไปถึงประมาณ เยอะเยอะพอสมควรนะครับผม ตอนนี้อยู่กับ คุณภรรยากับลูกน้อยชื่อว่าอินอิน ฮัลโหล อินอินกำลังมองคุณปู่นะฮะ คุณปู่กำลังขุดอยู่นะฮะ <laughs> โอเค มา เราไปต่อกันเลย ลุย โอเคครับทุกคนตอนนี้ อุปกรณ์เมื่ออำนวยนะครับไอ้นี่ทำไปทำมา มันจะหลุดนะครับ ขุดไปขุดมาหลุดเลยนะฮะพ่อก็เลยจะตัดสินใจ เอามอเตอร์ไซค์ขับไป เอา จอบเหล็ก ทั้งดุน <laughs> เน้นทำไมจอบเหล็ก และเสบียงน้ำมานะครับผม วันนี้ ต้องแล้วต้องจบที่ EP 2 ต้องจบ โอเค โอเค ก็ฝากหลายๆท่านนะครับที่กำลังทำสวนอยู่หรือว่ากำลังหัดทำตอนนี้เหมือนผมนะครับ ก็อย่างหนึ่งเลยที่ลืมไม่ได้นะครับคือถุงมือนะครับ ก็ตอนนี้เราไม่ได้เตรียมถุงมือก็ไม่เป็นไรครับไหนมันเริ่มแล้วมันต้องทำให้จบครับผมแต่ตอนนี้อาจจะเป็น วิทยาทานนิดหน่อยนะครับตรงนี้นี่ นิดหน่อย นักรบย่อมมีบาดแผลครับสู้ต่อไป go เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ ขมัน มาดูกัน น่า ตอนนี้ใกล้จะงัดได้แล้วนะครับแต่ว่า มันจะต้องให้มากกว่านี้นะครับผม ดูต่อไป นะครับจะได้มีร่มเงาตรงนั้นนะครับ อะไรแฝงที่นั่งกับกินกาแฟ เน็ต
ผ่านหรือยัง
กำนี่
อีท <laughs> เอาว่ะ
นะครับและแล้ว
อันนี้ไม่ทำอะไรค่ะ ไปวัดมาค่ะ ไม่ทำอะไรนะคะเอาบุญมาฝากค่ะ
นะครับ ในสูตรของแง่มันออกแล้วนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวสักถุง <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เอาถังออกที่เราจะเอาถังออกก็คือเราออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือปรับหน้าดินเดี๋ยววันนี้ก็คงถึง EP 2 นะครับเดี๋ยวรอติดตามต่อ EP 3 EP 3 ครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ